สวัสดีครับกลับมารับชมอีกครั้งนะครับฟุตบอลไทยวิเมนลีก2ฤดูกาล2024นะครับ ฟุตบอลหญิงพระนครกับด้านของฟุตบอลมหานครขอนแก่น FC นะครับเป็นนัดที่5นะครับ สุภัยดีครับผู้ตัดสินในเกมนี้ครับปาลวีเริ่มทำการแข่งขันนะครับ มาต่อครับคืนมาตรงกลางครับพระนคร นี่ครับเลี้ยงรอลายอยู่แล้วไปแล้วครับหลุดแล้วครับไม่ล้ำด้วยครับยัสมินพากระชากมาแล้วแต่หลบมาเจอเข้ามาขวางสองสามคนนะครับโอ้โห พยายามจะไปต่อครับมาริมเส้นต่อครับโยกตัดมาตรงกลางมีวิ่งประคองลายมาแล้วแล้วไม่ล้ำด้วยดูครับเปิดมาตรงกลางแล้วยิง1-0ครับ มาเลยครับประตูแรกของพระนครครับเป็นทางด้านของ ยัสมินคาโดโซนะครับทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านของพระนคร1-0นะครับจังหวะตัดบอลได้จากริมเส้นแล้วปาดมาตรงกลางไม่ล้ำนะครับ โอ้เรียกว่าจังหวะที่วิ่งเลี้ยงลายนะครับ
ผมพูดฟุตบอลหญิงคุณพูดพระนครพร้อมๆกันนะครับ
วิ่งเลี้ยงลายได้ดีนะครับเรา ไหลให้กับทางด้านของยัสมินยิงง่ายๆเข้าไปนะครับนี่ครับดูความช้าครับ
ฟุตบอลหญิง ฟุตบอลหญิง
โอ้ยิง เสียบเสาเข้าไปนะครับ
ฟุตบอลหญิง และผู้ทำประตูที่หนึ่งให้กับฟุตบอลหญิงพระนครนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เล่น
1-0 ดูภาพช้ารีเพย์ครั้งครับ นี่ครับใส่พานให้เลยแล้ว ยิงจังหวะแรกครับไม่ต้องจับบอลเบียดเสาเข้าไปนะครับไม่ทันนะครับ
หมายเลข 20 เยสมิน
1-0ครับทางด้านของเจ้าบ้านขึ้นนำแล้วนะครับ นี่ครับลงไปรับกันลึกแล้ววางยาวมาสอดขึ้นมาแม่นด้วยปาดมาครับแล้วยิง2-0นะครับ ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์เลยครับแล้วเป็นหมายเลข20ก็ทำประตูขึ้นนำ2-0ครับ จังหวะแอสซิสต์ให้นะครับแล้วเป็นหมายเลข28นะครับ ชัญญาปทุมกุลนะครับ
Go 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 go.
นี่ครับไหลมาให้แล้ว
ผมพูดฟุตบอลหญิงคุณพูดพระนครไปพร้อมๆกันครับ
เบียร์เสาเข้าไปประตูก็ไม่ทันครับ แอสซิสต์จากด้านของยัสมินนะครับ
ฟุตบอลหญิง
ลักษณะเดียวกับลูกที่ได้ประต
ฟุตบอลหูญิง
แรกเลยนะครับลักษณะคล้ายๆกันแล้วจ่ายไหลมาแล้วยิงจังหวะเดียวบอลเสียบเสาเข้าไปนะครับ
ฟุตบอลหญิง และ
เปิดมุมมาครับ ปล่อยบอลตกหมดเลยแล้วเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยครับเก็บได้ครับแถว2กับตันทีมหนุนกลับมา บอลแรงไปครับข้ามคาน ดูครับไล่มาริมเส้นทันด้วยนะครับทางของพระนครนะครับ ขึ้นเกมมาดูครับเมวิ่งเลี้ยงลายประคองรออยู่แล้วแล้วปาดมา ยิงมาแต่ว่ายังติดเซฟแล้วดูครับซ้ำโอ้โหไม่ได้ครับเกือบจะเป็นประตูขึ้นนำ3ประตูนะครับยิงแต่ว่าหลุดกรอบออกไปนะครับ จังหวะที่ว่าแก่เพชรเงินจากในแดนต่อเกมเกิดขึ้นมานะครับนี่ครับ ยิงจังหวะแรกก็ติดเซฟนะครับแล้วตามเข้ามาซ้ำ นี่ครับบอลหลุดเสาออกไปนะครับโอ้พยายามจะพลิกเทิร์นบอลผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะได้เปรียบครับจ่ายตัดกลับมาครับมหานครขอนแก่นแต่ว่ายังไม่ผ่านกัปตันทีมพาแหวกมาตรงกลางโอ้พามา3คนแล้วจ่ายตัดมาตรงกลางไหวกว่าแล้วไม่ล้ำเลยครับดูครับแต่มาลูกสามมายิงโอ้โห โอ้ผู้สาเบียร์เราชนะมาได้เลยครับเหลี่ยมมาแต่ว่ายิงหนีประตูไปนะครับขึ้นมาบีบนะครับดูภาพช้าครับ ชัญญาปทุมกุลนะครับดูภาพช้าครับ นี่ครับบรรจง ยิงหนีเสาตูแต่ว่า บอลออกจากเท้านี่เจ้าตัวรู้เลยครับว่าไม่ตรงกรอบนะครับ ดักได้ตรงกลางครับมองแล้วครับเป้าหมายจ่ายตัดลายมาได้สวยแล้ว ยิงมาไม่ได้ครับโอ้โหเกือบจะได้ประตูที่3นี่หลายครั้งนะครับทางด้านของพระนครนะครับ พิมรพัฒน์ แล้วไม่ทันนะครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน 45 นาทีในครึ่งเวลา
พิมพิไลกัปตันทีม เปิดคอตักข้ามมาจับบอลเอากลายเป็นไปตั้งให้กับทางด้านของขอนแก่นได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ โอ้เกือบจะได้ประตูตีตื้นมาครับนี่เจ้าตัวเสียดายเลยครับ ช่วงที่ได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นอยู่ครับสกัดแล้วไป เข้าทางผู้เล่นของมหานครขอนแก่นนี่ครับแตะหลบผู้เสาตูมาแล้วนะครับ แต่ว่ากลายเป็นแตะแล้วบอลแรงไปนะครับพาขึ้นมาครับกัปตันทีมครับ ยกมาแล้วหลุดแล้วครับดูครับดวลเดี่ยวเดี่ยวแล้วครับ ยิงมายังไม่ผ่านเสาประตูครับโอ้โหได้ดวลเดี่ยวอีกครั้งนะครับ นาชนกนะครับ แผงหลังถือว่ายังไม่พลาดครับเช็คตำแหน่งก็ดีแล้วจีเนฟราจิ้มสวนมาเป็นประตูที่3ครับเป็น super sub เลยครับลงมาเปลี่ยนตัวลงมาไม่ถึง5 นาทีแล้วทำประตูที่3ได้ครับ ดูภาพช้ามุมนี้ครับนี่ครับ จ่ายมาแล้วไม่ล้ำด้วยนะครับ เสาตูก็พยายามจะออกมาแล้วจิ้มสวนเข้าไปนะครับ
ผู้ทำประตูที่ 3 นะครับให้กับทีม
นี่ครับดูภาพช้ามุมนี้อีกครั้งครับ
ฟุตบอลหญิง พระนครนะครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 5 จีโนวาบิซี่
ผู้ตัดสินยังให้โอกาสนะครับมาต่อครับ แต่ขึ้นมาก็ยังตามมาสกัดได้ยังได้ทุ่มอีกครั้งครับ แล้วไม่ทันเลยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการครับ
จบเกมการแข่งขันครับทีมฟุตบอลหญิงพระนครนะครับเอาชนะทีมฟุตบอลมหานครขอนแก่น FC 3-0 ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทั้ง 2 ทีมอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
สุภัยดีนะครับ หมดเวลาการแข่งขันในคู่นี้นะครับฟุตบอลไทยวิเมนลีก2 นะครับ ฟุตบอลหญิงพระนครเอาชนะทางด้านของ
ก็ทำให้ทีมฟุตบอลหญิงพระนครครับเก็บ 3 คะแนนครับ
ฟุตบอลมหานครขอนแก่น FC ไป3-0นะครับนี่
ก็นัด
โอกาสหน้าก็กลับมาพบกันใหม่ครับส่วนวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ